สวัสดีค่ะ คนรักโน่ณิทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะพาชมเบื้องหลังนะความสนุกสนาน ความเฮฮา ความน่ารักนะของพี่โตโน่กับน้องณิชาเนาะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
งอแง งอแง
หนาหนา
อันนี้
การอะวันเกิดณิชานะเค้กอะเค้ก30 ปอ30 ปอ
สิบเดือน10 เดือน ตั้งแต่เขามี TikTok เขาก็เต้นมากขึ้นตั้งแต่เขามี TikTok เขาก็เต้นมากขึ้น